จิ้งจอกอเวจี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟังจิ้งจอกอเวจีตอนที่เจ็ด บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขรวงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ พริบตานั้นเองร้อยเอกหานฟ้าก็ทำในสิ่งที่สิบเอกสางนุตกใจแทบสิ้นสติ โอ้ย ผู้กองยิงผมทำไม สางนุหลุดปากเสียงหลง ยกมือขวาขึ้นกุมต้นแขนซ้ายที่เลือดสีแดงฉานทะลักออกมาด้วยสีหน้าตื่นตระหนก หานฟ้าไม่ตอบแต่กลับตวัดปืนลงต่ำแล้วเหนี่ยวไกปืนอีกครั้ง โอ้ย สางนุร้องรั่นอีก เมื่อต้นขาขวารับกระสุนเข้าไปอีกนัดจนร่างสั่นระริกด้วยความเจ็บปวดใช้มือกุมบาดแผลซึ่งเลือดแดงฉานออกมาตามง่ามมือกัดฟันถามเสียงสะท้าน ผู้กองจะฆ่าผมทำไม ใครว่าข้าจะฆ่าเองข้าทำเพื่อความสมจริงต่างหากนายทหารหนุ่มผู้ทรยศต่อผืนแผ่นดินเกิดและเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ด้วยเหตุผลบางอย่าง ไม่ว่าเปล่าเอี้ยวมือจ่อปืนกระบอกเดิมเข้าที่ชายโครงของตัวเองบ้างแล้วเหนี่ยวไก อ้อยแม้จะเตรียมใจไว้แล้วแต่ก็ยังสะดุ้งสุดตัว ร้องออกปากเพราะมันเสียวแปรบปราบพร้อมทั้งกัดฟันข่มความเจ็บปวดเต็มที่ ต้องให้แนบเนียนที่สุด ร้อยเอกหานฟ้ายังยิงอีกนัดเข้าที่หน้าขาซ้ายของตนเอง โดยบาดแผลทั้งที่ยิงลูกน้องและตัวเขาเองล้วนเป็นการยิงแบบเฉียดเฉียดจงใจให้กระสุนทุกนัดถากไป ผมแน่ใจแล้วแต่ผู้กองน่าจะบอกผมเสียก่อนจะได้เตรียมใจเล่นแบบนี้ผมหัวใจจะวาย สางนุต่อว่าผู้เป็นนายหน้าเหยเกด้วยความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านขึ้นสมอง หานฟ้าหายใจหอบถี่ข่มความเจ็บปวดลงด้วยการกัดกรามกอดกรอดพร้อมทั้งเค้นเสียงออกมา เรายอมเจ็บวันนี้เพื่องานเพื่อเงินและเพื่ออำนาจบารมีจะมีมาวันข้างหน้าเป็นการลงทุนครั้งเดียวแต่คุ้มค่าไปทั้งชีวิตเข้าใจไหมสางนุ เข้าใจแล้วครับผู้กอง งั้นก็เร่งเครื่องเรือเข้าสิวะ แย่แล้วเรือรั่วจากกระสุนของผู้กองนั่นแหละ ช่างแม่งทุกอย่างจะต้องแนบเนียนไร้พิรุธไปเร็วโว้ย นายทหารหนุ่มตะโกนลั่นขณะนั้นน้ำทะลักเข้าตัวเรือหลายรูสิบเอกสางนุไม่ฟังเสียงใดๆอีกเร่งเครื่องและพาเรือยนต์ทะยานไปข้างหน้าแบบสุดกำลังของมัน หัวเรือแหวกผิวน้ำยกตัวเองขึ้นสูงโดยอัตโนมัติ พรายน้ำท้ายเรือถูกใบพัดตัดฟุ้งออกไปเป็นฟองฝอยช่วยทำให้เรือไหลเร็วขึ้น ช่วยทำให้น้ำไหลเข้าเรือได้ช้าลงอีกระดับหนึ่ง เมืองหางแผ่นดินที่ราบลุ่มแห่งแม่น้ำเมงอันอุดมสมบูรณ์และได้ชื่อว่าเป็นเมืองพี่เมืองน้องกับเชียงรัฐ เช้าวันนี้ตกอยู่ในสถานการณ์อันสับสนอลหม่านเมื่อชาวเชียงรัฐหลายพันคนได้อพยพหนีภัยสงครามมาขึ้นฝั่งยังเมืองหางแห่งนี้ เจ้าฟ้าแสนคำผู้ครองเมืองหางวัยสี่สิบเศษผู้เป็นน้องชายร่วมสายโลหิตกับเจ้าฟ้ายอดเสือได้สั่งการให้จัดที่พักอาศัยตลอดจนอาหารการกินไว้อย่างเต็มที่ ในทันทีที่ได้รับข่าวการศึกจากการสื่อสารด้วยม้าเร็วของเชียงรัฐ ริมฝั่งน้ำเมงซึ่งมีทั้งโขดหินและหาดทรายกว้างเวลานี้ระเกะระกะไปด้วยแพไม้นับร้อยนับพันซึ่งชาวเชียงรัฐใช้ล่องมาและยังมีทยอยมาอีกไม่ขาดสาย คนที่มาถึงก่อนเมื่อลากแพขึ้นฝั่งได้กลับไม่ยอมขยับไปไหนคงเฝ้ารอดูว่าเมื่อไหร่บุคคลอันเป็นที่รักหรือญาติสนิทมิตรสหายของตัวเองจะมาถึง ตลอดแนวฝั่งเมงไกลนับกิโลเมตรจึงคลาคล่ำไปด้วยฝูงชนนับพันๆคนเสียงพูดจาซักถามโจจานดังระงมไปทั่วครอบครัวที่อพยพมาได้อย่างพร้อมหน้าพร้อมตาก็พากันดีอกดีใจยกใหญ่ส่วนที่ยังมาไม่ครบก็เฝ้ารอคอยอย่างมีความหวัง ที่ท่าถาวรสำหรับเทียบเรือโดยเฉพาะในเวลานั้นมีเรือยนต์ของเจ้านางเดือนดาราจอดเทียบอยู่เพียงลำเดียว โดยธิดาคนเดียวของเจ้าฟ้ายอดเสือก็เหมือนกับชาวเชียงรัฐคนอื่นๆคือไม่ยอมไปไหนคงเฝ้ารอดูว่าเมื่อไหร่เรือของผู้เป็นพระบิดาจะมาถึงสักที ขณะนั้นเจ้าฟ้าแสนคำกับชายาเจ้านางจันฉายพร้อมนางกำนันและผู้ติดตามหลายคนได้ลงมายังท่าเทียบเรือแห่งนั้น
เจ้านาง ท่านเจ้าฟ้าแสนคำกับเจ้านางจันฉายมาโน่น
รินแก้วนางกำนันคนสนิทของเจ้านางเดือนดารารีบบอกเพราะเจ้านางน้อยแสนสวยอยู่ในอาการเหม่อมองไปทางคุ้งน้ำเขมิงแทบจะไม่มองที่อื่นเลย นางกำนันตลอดจนผู้ติดตามจากเชียงรัฐทั้งหมดรีบขยับเปิดทางและนั่งคุกเข่าลงในทันทีที่เจ้าฟ้าแสนคำกับชายามาถึง เดือนดาราเจ้าเมืองหางมีศักดิ์เป็นอาเอ่ยทักผู้เป็นหลานสาวเสียงสถาน เจ้านางคนสวยรีบหมุนตัวกลับมา
ถวายคำนับเจ้าอา เจ้าอาหญิง
เจ้านางจันฉายชายาเจ้าเมืองหางรีบเข้าไปโอบกอดเจ้านางเดือนดาราไว้พลางปลอบประโลมเสียงเครือ ทำใจดีๆไว้อาว่าเดือนขึ้นไปรอท่านพ่อที่ศาลาชมวิวข้างบนก่อนดีไหม ตรงนี้ลมแรงแดดก็จัดขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวจะไม่สบายนะ เจ้านางจันฉายเอ่ยเสียงอ่อนโยนอย่างรักใคร่เอ็นดู เพราะเจ้านางกับเจ้าคำแสนไม่มีลูกจึงรักหลานสาวคนนี้มากเป็นพิเศษ
เดือนอยากรอตรงนี้จนกว่าท่านพ่อจะมาค่ะ เจ้าอาหญิง
เดือนดาราเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ยังไงท่านพ่อของหลานต้องมาแน่เชื่ออานะ ขึ้นไปเหอะเดือนอาหญิงอุตส่าห์ให้คนจัดตกแต่งศาลาเอาไว้สำหรับหลานโดยเฉพาะเลยนะ เจ้าฟ้าแสนคำตบไหล่ผู้เป็นหลานสาวเบาๆพลางชี้ไปยังศาลาขนาดใหญ่เหนือฝั่งมิงที่ดูร่มรื่นเย็นสบายน่าพักผ่อน ซึ่งเจ้านางเดือนดารายอมขยับในที่สุด แต่ยังหันมองขึ้นไปทางเหนือน้ำด้วยสีหน้าวิตกกังวลไม่หาย รินแก้วรีบตามผู้เป็นเจ้านายไม่มีห่าง ในศาลาศิลปะแบบไทยใหญ่และสร้างจากไม้ล้วนๆเหนือฝั่งเมงเจ้านางคนสวยแห่งเชียงรัฐยังคงนั่งไม่ติดพื้นยิ่งเมื่อเวลาผ่านพ้นไปมากเท่าไหร่สีหน้าของนาฏอนงแห่งเชียงรัฐยิ่งวิตกกังวลมากขึ้นเท่านั้น ท่านพี่ไม่ส่งเรือเร็วออกไปดูเจ้าพี่ยอดเสือหน่อยหรือคะ เจ้านางจันฉายเอ่ยขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปก็ยังไร้วี่แววของเจ้าฟ้ายอดเสือ พี่ก็คิดอยู่เหมือนกันแต่มาตรองดูอีกทียังไงซะท่านพี่ยอดเสือก็ต้องมาเวลานี้อาจกำลังติดภารกิจที่สำคัญอยู่ก็เป็นได้เพราะการเกิดสงครามนั้นมันฉุกระหุกไปหมดเป็นใครก็ทำอะไรแทบไม่ถูก ติดต่อทางวิทยุไม่ได้เลยเหรอคะท่านพี่ ไม่ได้เพราะพยายามแล้วมันไกลเกินไปกับมีดอยสูงบังคลื่นวิทยุทำได้แค่ใช้ม้าเร็วอย่างที่เห็นนั่นแหละจันฉาย ความจริงเราน่าจะส่งทหารไปช่วยเจ้าพี่ยอดเสือนะท่านพี่ เจ้านางจันฉายเอ่ยประเด็นสำคัญขึ้นมา เจ้าแสนคำถอนหายใจหนักๆพี่ก็อยากทำเช่นนั้นแต่เมืองเราเป็นเมืองเล็กๆมีทหารไม่กี่ร้อยนายอาวุธยุทโธปกรณ์เทียบไม่ได้กับเชียงรัฐ ถ้าลองทหารของเชียงรัฐยังต้านไม่อยู่ทหารของเมืองเราก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึง ทำไมพวกว้าแดงถึงได้เจาะจงมารุกรานเชียงรัฐด้วยนะ จะอยู่กันอย่างสงบสุขไม่ได้หรือไง เจ้านางจันฉายว่าด้วยน้ำเสียงที่ชิงชังเพราะเป็นศัตรูทางความคิดกันมานาน ผลประโยชน์นะสิจันฉายใต้ผืนแผ่นดินเชียงรัฐอุดมไปด้วยไพริน ใครๆก็รู้ยิ่งพวกว้ายิ่งมองการไกลอย่างที่เราคาดไม่ถึง งั้นเวลานี้เท่ากับว่าปล้นเมืองนะสิ อืมจะว่าแบบนั้นก็ไม่ผิด เจ้าฟ้าแสนคำพยักหน้ารับ แต่พวกว้าแดงร่ำรวยอย่างมหาศาลจากการค้ายาเสพติดทำไมต้องมาปล้นเอาไพรินของเชียงรัฐอีกน้องไม่เข้าใจเลย งั้นฟังนะ ประเทศไทยซึ่งเป็นแหล่งระบายยาเสพติดทำรายได้ให้ว้าจนก่อร่างสร้างเมืองได้ถึงขนาดนี้ แต่เวลานี้ไทยกำลังใช้นโยบายเด็ดขาดในการปราบปรามยาเสพติด ผู้ค้าติดคุกกับนี้เตลิดเปิดเปิงกันไปหมดผู้เสพก็เลิกเสพเพราะไม่มีจะขายพวกว้าแดงก็เลยเสาะหาแหล่งผลประโยชน์แห่งใหม่มาทดแทนรายได้จากยาเสพติด อย่าลืมนะเงินทองนั้นแม้จะมีมากมายขนาดไหนแต่ว้าเลี้ยงกองกำลังมหึมาเลี้ยงคนของตนเองและส่งสวยบรรณาการให้ทางย่างกุ้งด้วยเงินมีวันหมดแน่ อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองน่าสงสารชาวเชียงรัฐที่ต้องตกเป็นเหยื่อสงครามโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่แบบนี้ เจ้านางจันฉายเสียงเครือในตอนท้าย เฮ้อเราทำได้เพียงเอาใจช่วยให้ท่านพี่ยอดเสือกับชาวเมืองปลอดภัยเท่านั้น เจ้าฟ้าแสนคำกล่าวในที่สุดด้วยอาการหดหู่ ขณะนั้นเอง ทหารนายหนึ่งก้าวเข้ามาโค้งคำนับแล้วรายงานเสียงดังฟังชัด คารวะท่านเจ้าแพผู้อพยพจากเชียงรัฐไม่มีล่องมาอีกแล้วครับ เอ๊ะเป็นไปได้ไงชาวเมืองตั้งหมื่นกว่านี่มากันแค่ห้าหกพันเองนอกนั้นล่ะ เจ้าเมืองหางถามย้อนเสียงรัว ท่านเจ้าครับผมกับทหารออกสำรวจตรวจตาดูแล้วไม่มีแพอยู่ในน้ำเมงอีกจริงๆครับ หรือว่าทหารเชียงรัฐกับเจ้าพี่ยอดเสือรบชนะพวกวาแล้วและตอนนี้ก็ควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างเอาไว้แล้วค่ะท่านพี่ เจ้านางจันฉายออกความเห็น ไม่รู้สิอาจเป็นไปได้ตามที่จันฉายว่า ทันใดนั้นปรากฏจุดสีดำเล็กๆบนพื้นน้ำเมงไกลออกไปทางต้นน้ำ แต่อยู่ในระยะสายตามองเห็นได้ ท่านพี่ดูโน่น ผู้เป็นชายาชี้ให้ดูเจ้าฟ้าแสนคำรีบใช้กล้องส่องทางไกลส่องดูแล้วบรรยายให้ผู้เป็นชายาฟัง แล่นช้าอย่างผิดปกติคล้ายจะบรรทุกหนัก
มีคนนั่งมากี่คนเจ้าคะเจ้าอา
เจ้านางเดือนดาราถามขึ้นด้วยท่าทีกระวนกระวาย สองคนแต่อามองหน้าไม่ชัด
ใช่ท่านพ่อหรือเปล่าคะท่านอา
เดือนดาราถามอีก เจ้าฟ้าแสนคำรีบทำการปรับโฟกัสกล้องส่องทางไกลอีกครั้ง แต่ยังคงมองเห็นไม่ถนัดเช่นเดิม อาไม่แน่ใจเพราะเรือแล่นสายไปมายังไงไม่รู้
งั้นเดือนจะลงไปรอที่ท่าน้ำข้างล่างนะท่านอา
เอาสิ อากับอาหญิงจะลงไปด้วย จะได้รู้เรื่องพร้อมๆกัน คราวนี้เจ้าเมืองหางไม่ขัดข้อง เดียวเดียวเท่านั้น เจ้าฟ้าแสนคำ เจ้านางจันฉาย และเจ้านางเดือนดารา รินแก้ว และผู้ติดตามฝ่ายเมืองหาง ก็มายังท่าเทียบเรือ ต่างเฝ้ามองเรือยนต์ลำนั้นซึ่งแล่นสายไปมา ตรงเข้ามาที่ท่า เรือลำนั้นดับเครื่องห่างจากท่าราวๆหกสิบเมตร มีน้ำครึ่งลำเรือด้วย คนบนเรือทรุดลงไปกับท้องเรือ เจ้าเมืองหางรีบสั่งการ ผู้กองพันศิลา เอาเรือออกเร็ว ระวังตัวด้วย ครับท่านเจ้า ร้อยเอกพันศิลา นายทหารติดตาม พร้อมลูกน้องสี่นาย ปืนยิงเร็วสะพายที่คอทุกคน มีเครื่องชูชีพที่หน้าอกออกเรือในทันทีทันใด เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มลั่นท่าน้ำ ท่ามกลางการเฝ้ามองของชาวเชียงรัฐอพยพ และชาวเมืองหางเองที่มาช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่เพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ ตามคำสั่งของเจ้าเมือง เดี๋ยวเดียวเท่านั้น เรือยนต์จากเชียงรัฐก็ถูกเรือยนต์ของเมืองหางลากเข้าเทียบท่าอย่างทุรักทุเล ร้อยเอกพันศิลากับลูกน้องเห็นความเป็นไปบนเรือลำนั้นจึงมีสีหน้าตื่นตระหนกเหมือนกันหมด ร้อยเอกหานฟ้าองครักษ์แห่งเจ้าฟ้ายอดเสือกลับลุกขึ้นนั่งหัวเรืออีกครั้ง เช่นเดียวกับสิบเอกสางนุโดยที่ทั้งสองเลือดเปรอะร่างแต่ทว่าไม่เห็นเจ้าฟ้ายอดเสือเพราะทุกครั้งที่มีเจ้าฟ้ายอดเสือที่ไหนต้องเห็นองครักษ์ทั้งสองคนนี้ทุกครั้งทุกที่ไป ดึงเรือเข้าเทียบท่าเร็ว เจ้าฟ้าแสนคำสั่งการทหารบนท่าเสียงดังลั่น และแล้วภาพของเจ้าฟ้ายอดเสือในสภาพที่ไร้วิญญาณ นอนทอดร่างอยู่ในท้องเรือยนต์ลำนั้น ก็ปรากฏแก่สายตาทุกคนโดยเฉพาะเจ้านางเดือนดารา
ท่านพ่อ
เจ้านางคนสวยหลุดปากเสียงแหลมปรี๊ดก่อนจะเป็นลมหมดสติใบหน้าเปื้อนน้ำตาและอ่อนระทวยลงตรงนั้น โชคดีที่รินแก้วนางกำนันสติดีอยู่รับเอาร่างบอบบางนั้นไว้ได้อย่างทันท่วงทีไม่ทันได้หัวนอกพื้นแต่ก็ทำเอาตกอกตกใจไปได้ไม่น้อย พาเจ้านางน้อยขึ้นไปที่ศาลาเร็ว เจ้านางจันฉายเอ่ยเสียงกระชั้นทั้งที่ตัวเองก็สะเทือนความรู้สึกถึงกับต้องมีคนคอยประคองเช่นกัน โธ่ท่านพี่ เจ้าฟ้าแสนคำน้ำตาคลอหน่วยคุกเข่าลงที่ข้างกราบเรือมองร่างไร้วิญญาณของเจ้าฟ้ายอดเสือผู้เป็นพี่ชายร่วมสายโลหิต ด้วยความเศร้าสลดอย่างที่สุด ผมสมควรตายที่ไม่อาจปกป้องท่านเจ้าได้ ร้อยเอกหานฟ้ากัดฟันเอ่ยเสียงกระท่อนกระแท่นขึ้น ผู้กองคงเป็นนายทหารองครักษ์ของท่านพี่สินะ ใช่ครับท่านเจ้า ผมร้อยเอกหานฟ้าแห่งเชียงรัฐ เจ้าเมืองหางยังควบคุมความรู้สึกไม่ได้แต่ก็รีบถามเสียงสั่นสะท้านหน้าถอดสี เกิดอะไรขึ้นที่นั่นผู้กองทำไมท่านพี่ถึงได้เป็นเช่นนี้บอกเรามาเร็วๆเชียงรัฐแตกแล้วเมื่อใกล้รุ่งนี้เองครับท่านเจ้า ผมกับสิบเอกสางนุคนนี้รีบพาท่านเจ้าหนีลงเรือ แต่ท่านเจ้าห่วงชาวเมืองที่กำลังถูกพวกว้าแดงตามฆ่าอย่างโหดเหี้ยม จึงให้พวกผมกลับเข้าไปช่วย ช่วงเวลานั้นเองที่ท่านเจ้าถูกระเบิดกับถูกยิง ผมกับลูกน้องตกใจแทบบ้า รีบกลับมาช่วยท่านเจ้าแต่ต้องถูกยิงกันทั้งคู่ โชคดีโดนเข้าที่ไม่สำคัญจากนั้นผมไม่คิดอะไรอีกนอกจากพาท่านเจ้าออกมาให้พ้นจากนรกตรงนั้น มารู้อีกทีว่าท่านเจ้าสิ้นใจแล้วก็เข้าเขตเมืองหางครับท่านเจ้า ร้อยเอกหานฟ้าสร้างเรื่องขึ้นมาแบบไร้ที่ติ พยานหลักฐานพร้อมมูลและตีหน้าได้อย่างแนบเนียน ยิ่งเจ้าฟ้าแสนคำกับทุกคนอยู่ในภาวะช็อกเช่นนี้ด้วยแล้วต่อให้ใครมาคัดค้านเปิดโปงในตอนนี้ก็ไม่มีใครเชื่อคนคนนั้น เอาละเอาละผู้กองกับลูกน้องทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แล้วท่านพี่กลับเชียงรัฐคงทำบุญมาเพียงเท่านี้ ได้สรีระร่างของท่านพี่มาเช่นนี้เราก็พอใจแล้ว หากปล่อยให้พวกว้ามันหยามศักดิ์ศรีพระศพได้เราคงจะเสียใจไปตลอดชีวิต เวลานั้นข่าวการล่มสลายของเมืองเชียงรัฐได้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว เสียงโจษจันระคนเสียงร่ำไห้ดังระงมไปทั่วฝั่งเมงอีกครั้ง เพราะนั่นหมายถึงว่าจะไม่มีชาวเชียงรัฐคนใดจะได้กลับบ้านเกิดเมืองนอนอีกต่อไป ที่สำคัญข่าวยังระบุด้วยว่าทหารว้าแดงจัดการเข่นฆ่าชาวเมืองที่เหลืออย่างโหดเหี้ยม ไม่ให้เหลือรอดแม้แต่คนเดียว หากแต่วันนี้หรือพรุ่งนี้ชาวเชียงรัฐที่เมืองหางอาจต้องพบกับภาพที่สะเทือนใจอีกครั้ง เพราะซากศพที่ทหารว้าแดงโยนทิ้งลงน้ำเมงนับร้อย อาจจะลอยขึ้นอืดเหนือผิวน้ำถ้าไม่กลายเป็นอาหารของกุ้งหอยปูปลาไปเสียก่อน เมื่อเจ้านางเดือนดาราได้สติ ตากลมสวยก็เริ่มกระพริบถี่ยิบขนตางอนยาวเริ่มชุ่มน้ำตาไปด้วยเพราะเธอล่ำให้ยาวนานไม่ยอมหยุดปริมว่าจะขาดใจตายเสียให้ได้ เจ้านางจันฉายเข้ามาสวมกอดพลางปลอบประโลมเสียงเครือ หลานเดือนต้องตั้งสติให้ดีหักห้ามใจให้ได้ เวลานี้เราจะต้องไม่อ่อนแอให้ชาวเชียงรัฐเห็น ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะพลอยล้มไม่ยอมลุกไปด้วย นั่นหมายถึงต้องแพ้ไปตลอดชีวิตสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินด้วย หลานเดือนเป็นขัตติยนารีต้องเข้มแข็งต้องกอบกู้แผ่นดินและศักดิ์ศรีแห่งเชียงรัฐคืนมาให้ได้ หลานต้องทำได้ด้วยเพราะพวกมันไม่ได้กินเหล็กกินไหลมาจากไหนเชื่ออาเถอะนะ ที่สำคัญที่สุดในเวลานี้เราจะต้องช่วยกันจัดการพระศพท่านพี่ยอดเสือตามโบราณราชประเพณีให้สมพระเกียรติที่สุด ดวงวิญญาณท่านพี่จะต้องพอใจ แต่ถ้าหลานเดือนอ่อนแอท้อแท้เรียกสติกลับมาไม่ได้ทุกอย่างจบสิ้น เจ้าฟ้าแสนคำใช้มือข้างขวาลูบผมดำขลับผู้เป็นหลานเอ่ยเสียงเครือ เจ้าอาของเดือนพูดถูกทุกอย่างนะ เวลานี้เดือนคือศูนย์รวมจิตใจของชาวเชียงรัฐที่เหลือถ้าคิดสู้พวกเขาก็ต้องสู้ด้วยถ้าไม่สู้ทุกอย่างก็จบ เดือนดาราสะอื้นดังๆอีกครั้งไม่ยอมใช้ผ้าเช็ดหน้าที่รินแก้วยื่นให้ซับน้ำตา กลับใช้ท่อนแขนซ้ายปาดน้ำตาทิ้งแล้วเค้นเสียงเครือออกมา
ค่ะ ท่านอาทั้งสอง และชาวเมืองทั้งสอง โปรดเป็นพยานด้วย ท่านพ่อจะต้องไม่ตายฟรี รวมทั้งชาวเมืองและทหารด้วย ลูกจะร่วมมือกับชาวเชียงรัฐ กับทหารที่เหลือ และที่รักชาติจัดการกับไอ้จิ้งจอกนรกพวกนี้
ดีมากหลานรักของอาแสนคำกับจันฉายถึงกับหลุดปากเป็นประโยคเดียวกัน บรรยากาศโดยรอบโศกสลด รินแก้วกับนางกำนันที่ติดตามมาจากเชียงรัฐพร้อมทั้งชาวเมืองเชียงรัฐที่อยู่ณบริเวณนั้นต่างก็ร่ำไห้ระงมกันทั่วหน้า แต่พอเจ้านางเดือนดาราประกาศออกมาต่อหน้าพระศพเช่นนั้น ชาวเมืองที่มีเลือดเข้มข้นต่างก็โพลงเป็นประโยคเดียวกันอย่างไม่คาดคิด ล้างแค้นพวกมันเอาแผ่นดินเราคืนมาให้ได้ และมีตามมาอีกประโยคหนึ่ง เจ้านางนำทัพพวกเราจะไม่หนีอีกต่อไปขอตายที่แผ่นดินเกิดของพวกเรา เมื่อพลังความแค้นของมวลชนถูกปลุกเช่นนี้มีหรือที่เจ้านางเลือดขัตติยนารีผู้นี้จะไม่สู้ เธอรีบผะจากศพพระบิดากล่าวกับชาวเมืองทันที
เราจะตายด้วยกันบนผืนแผ่นดินเกิดนะ
ใช่แล้วเจ้านาง เสียงตอบรับกระหึ่มทันทีทั้งชายทั้งหญิง คนแก่และเด็ก จากนั้นเดือนดาราหันมาทางเจ้าฟ้าแสนคำพร้อมทั้งเอ่ยถาม
ท่านอา ระหว่างที่เดือนหมดสติไปนั้น ร้อยเอกหานฟ้ารายงานเหตุการณ์ให้ท่านอาทราบว่าอย่างไรบ้าง เดือนต้องการทราบ
เจ้าเมืองหางผู้เป็นอาจึงถ่ายทอดเรื่องราวที่ร้อยเอกหานฟ้ารายงานให้เจ้านางเดือนดาราฟังจนหมดสิ้นและบอกในตอนท้ายว่า อาได้กล่าวขอบใจร้อยเอกหานฟ้ากับผู้หมู่สางนุที่อุตส่าห์เสี่ยงชีวิตนำร่างของท่านพี่ยอดเสือออกมาจากเชียงรัฐมาจนถึงนี่
เวลานี้คนทั้งสองอยู่ที่ไหนคะท่านอา หลานจะไปซักถามเรื่องราวทั้งหมดด้วยตัวของหลานเอง
อาว่าอย่าพึ่งดีกว่าเพราะคนทั้งสองได้รับบาดเจ็บกันทั้งคู่เวลานี้คงกำลังรักษาพยาบาลกันอยู่
แต่ว่าท่านอาเชื่อที่ผู้กองหานฟ้าพูดมาทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเดือนดารา เอ๊ะ เจ้าฟ้าแสนคำคิ้วขมวดในทันทีมีอะไรข้องใจงั้นเหรอบอกอาสิ
เปล่าค่ะท่านอา
เจ้านางแสนสวยปฏิเสธออกไปแต่ในใจจะคิดเช่นใดนั้นไม่มีใครล่วงรู้ เอาละเอาละเราเข้าเมืองกันได้แล้วเพื่อจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ลุล่วง เจ้าเมืองหางสรุปทั้งหมดลงแต่เวลานั้นซึ่งสายจัดเต็มทีแล้วโปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้าขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านกดไลค์แล้วก็กดแชร์ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ